สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโต๊ดโต๊ดอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีบะหมี่เผ็ด แล้วก็กุ้งย่าง น่ากินแบบนี้แล้วก็มีไข่ดาวนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกินตามนี้กันเลยดีกว่าเนาะ รับรองอร่อยแน่นอน ไข่ดาวอร่อยมาก อร่อยจริง อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อืม มาเลย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนดูนะ เนี่ยอร่อยแน่นอนดูนะ หนึ่งสองสาม ม้วนขึ้นมา ยกขึ้นมา ไม่ได้ มีเวทต่อ เด็ดหัวกุ้งอีกรอบหนึ่ง อายหัวกุ้ง เป็นคน อืม อร่อยมากทุกคน อืมอยากให้ได้มาลิ้มลองกัน กินอีกนิดนึง เส้นกำลังอร่อยเลย ชอบที่สุดมันคือหัวกุ้งนะทุกคนนะอ่าน่ากิน อืม อืม ขอบคุณมากครับที่รับชม วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ Thank you very much 감사합니다 บ๊ายบาย ขอบคุณครับ